สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันอังคารที่ 25 พฤศจิกายน 2568 วันนี้จะตรงกับวันขึ้น 5 ค่ำเดือนอ้ายหรือเดือน 1 นะครับ ปีมะเสงงูเล็กนะครับผมนะ วันนี้นะครับมากันช้านิดนึงนะเพราะว่ากว่าจะอัดได้แต่ละคลิปเนาะกว่าจะตัดต้องขออภัยด้วยนะฮะ สีนำโชคดึงดูดการเงินในวันนี้นะครับก็จะเป็นสีฟ้านำโชคนำลาภนะครับส่วนสีที่ดึงดูดในเรื่องของ ความรักจะเป็นสีส้ม สีที่เสริมดวงอุปถัมภ์ดวงของวันนี้นะครับก็จะเป็นสีฟ้านะครับสีที่ห้ามใช้ก็คือสีเหลืองอ่อนนะครับผมเลขนำโชคได้แก่เลข3เลข6เลข5เลข9เลข8และเลข1นะครับผมสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทาน คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงอยู่ที่599 บาทเจาะลึกทุกเรื่องไม่จำกัดเวลาและคำถามที่คุณอยากรู้นะครับท่าน ใดสนใจสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับมาครับ วันนี้ได้ไพ่ราชินีไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับจะมีผู้ใหญ่มองเห็นนะครับนะในงานของคุณนะฮะจะประสบความสำเร็จการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ นะ การเงินนั้นดีมากเลยนะครับมาจากสิ่งที่คุณทำอยู่สุขภาพนะครับช่วงนี้มันออกกำลังกายดูแลร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ขยันจึงมีคนมาชอบเยอะคนที่มีคู่วันนี้ความรักคุณสามารถจัดการปัญหาในครอบครัวของคุณได้นะครับเยี่ยมมากเลยวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง ถวายเนตรนะครับสวดมนต์ไหว้พระกันเยอะๆนะครับนะวันนี้จะได้เสริมโชคลาภและดวงชะตาของตัวคุณเองท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ The Death โอ้วันนี้กิจการงานของคุณนั้นต้องบอกว่ายังไม่ค่อยสมหวังนะครับงานมาค่อนข้างจะเครียดนะครับในช่วงนี้อาจารย์แนะนำว่านะครับวันนี้ให้อยู่นิ่งๆปฏิบัติธรรมสวดมนต์นะครับเพื่อที่จะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้การเงินยังติดๆขัดๆยังไม่ค่อยเปิดทางเท่าไหร่นะครับผม นะเก็บเงินเอาไว้ก่อนสุขภาพนะครับช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะครับกับปัญหาโรคภัยไข้เจ็บเก่าๆความรักคนโสดนะครับวันนี้ยังไม่มีใครเข้ามานะครับคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนั้นนะครับให้ระวังเรื่องความขัดแย้งและการทะเลาะกันนะครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาติทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์นะครับนะต่ออายุต่อดวงชะตาให้กับตัวเราครับท่านที่เกิดในวัน อังคารนะครับ วันนี้ได้ไพ่The Hangman วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับค่อนข้างจะดูซีเรียสนะครับแล้วก็ต้องเคลียร์โต๊ะทำงานให้โล่งๆนะครับแล้วก็ค่อยๆวางแผนนะการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับการเงินให้เก็บเงินเอาไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงทุนสุขภาพนะครับวันนี้ให้หมั่นดูแลในเรื่องของความเครียดอาการพักผ่อนนอนไม่หลับความรักคนโสดนะครับวันนี้นะยังไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรักนะครับนะคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักมักจะต้องแก้ไขกันให้ดีๆวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ พระปาง ไสยญาตินะครับหรือพระนอนเนาะนะครับแล้วก็ วันนี้อย่าลืมนั่งสมาธิอย่าลืมสวดมนต์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นการต่อดวงชะตาเปิดดวงชะตาครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนนะครับวันนี้ได้ไพ่2ถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่างานมาดีนะครับผมจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์และช่วยเหลือนะครับการงานสำเร็จครับการเงินก็เช่นกันการลงทุนหรือการค้าขายดีครับ สุขภาพนะฮะวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดนะครับในวันนี้จะได้เจอคู่ที่ถูกใจนะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักแฮปปี้ดีมากเลยนะครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภ ให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางวันพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับผม ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ วันนี้ได้ไพ่ The Hierophant วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับ จะทำอะไรต้องเป็นไปตามขั้นตอนค่อยๆเป็นค่อยๆไปงานมาดีครับนะการเงินก็เช่นกันวันนี้ค่อยเป็นค่อยไปนะครับการเงินถึงจะดีขึ้นสุขภาพนะครับวันนี้แข็งแรงแต่ระวังในเรื่องของกระเพาะอาหารลำไส้ความรักคนโสดวันนี้นะครับจะมีผู้ใหญ่แนะนำคนมาให้หรือความรักดีๆมาให้คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักดีมากนะครับนะค่อยเป็นค่อยไปวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธิสวดมนต์ไหว้พระกันเยอะๆนะครับนะดวงกำลังจะมาแล้วท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับวันนี้ได้ไพ่4ถ้วยกิจการงานของคุณนั้นนะครับพลังงานไพ่บอกว่าคุณเป็นคนช่างเลือกวันนี้เนี่ย งานที่มีอยู่แล้วนะครับก็ดีนะครับอย่าเพิ่งไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับเก็บเงินเอาไว้ก่อนนะครับนะสุขภาพนะวันนี้ให้ระวังอาการชาตามปลายมือปลายเท้านะครับหรือภูมิแพ้ความรักคนโสดมักจะมีคนเข้ามาชอบนะครับนะแอบรักแอบชอบคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรัก นะก็จะดีนะครับเพราะฉะนั้นให้กลับมาใจใส่เรื่องของครอบครัวความรักให้ดีๆวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับแล้วก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระกันด้วยท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับวันนี้ได้ไพ่2ถ้วยด้วยนะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่าเริ่มมาดีแล้วนะครับ นะใครที่มีปัญหาเรื่องงานก็จะมีคนเข้ามาช่วยนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้เงินมาดีนะครับค้าขายดีเลยนะครับสุขภาพวันนี้แข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดนะครับวันนี้จะได้เจอคู่ที่ถูกใจนะครับนะคนที่มีคู่วันนี้ความรักมีความสุขแฮปปี้นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง นาคปรกนะครับแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระกันเยอะๆนะครับดวงจะได้ดีขึ้นวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ